ร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินป้าอีท
ตัวใหญ่ดีเลยครับ
เขาอยู่ในหม้อดินเห็นไหม
อ๋อ
ตามธรรมเนียมของมิตรคู่พุงแล้วนั้นเมื่อเราไปร้านไหน เราก็จะต้องชิมของเขาให้ครบทุกอย่าง <laughs> เนี่ยเอ็นเนี่ยเอ็น เห็นไหม
ขนมจีนหมู ครับ ขนมจีนหมูครับ
ขนมจีนเนื้อ หลังจากที่เรา อิ่มจากร้านป้าสุกมาแล้วยังไม่อิ่มหรอก เรา มีหน้าที่ไปชิมให้ทุกคนได้รู้ว่าน้ำเงี้ยวที่นี่เป็นยังไงบ้างนะฮะเราก็จะไปต่อกันที่ร้านที่สองเนาะ ชื่อร้านน้ำเงี้ยว หม้อดินป้าอีทนะฮะ ร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินป้าอีท
ตัวใหญ่ดีเลยครับ
ได้เลยครับ
หลายคน
ขออนุญาตถ่ายรายการหน่อยนะครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินป้าอีท นะจ๊ะ นี่ดูเมนูก่อน มีน้ำเงี้ยวมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวกันจีนตามธรรมเนียมของมิตรคู่พุงแล้วนั้นเมื่อเราไปร้านไหน เราก็จะต้องชิมของเขาให้ครบทุกอย่าง <laughs> อันนี้คือโต๊ะ5นะฮะนี่ฮะเราจะจดเมนูลงไปนะฮะ เราจะเอาน้ำเงี้ยวหมูหนึ่งน้ำเงี้ยวหมูหนึ่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูหนึ่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อหนึ่งข้าวกันจีนสอง เราก็มาเสียบนี่นะฮะนี่เห็นไหม มีใส่ถุงก็ใส่ถ้วย นั่นไงเขาอยู่ในหม้อดินเห็นไหม
อ๋อ
ที่ใช้มาแล้ว มากกว่า
500-600 ลูก
500-600 ลูกผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวนี้กำลังจะสั่งมาอยู่นู่นโรงงานอยู่นู่นน่ะ
ไหนฮะ
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดอ๋อนนทบุรี
ล้อใส่รถ ล้อมาแตกหมด
แตกหมด
เดี๋ยวนี้จะสั่งที่ปากเกร็ด
โอมังกรถ้าจะดี
ปากเกร็ด
โอมังกรถ้าจะดี
โอ้ยดูสิ มีน้ำแข็งด้วย ฉันเอาน้ำเปล่า1 ขวด โอ้โหที่นี่ใช้นี่นะฮะดูนะฮะ ดูยี่ห้อนะครับใช้กระติกของร้านมิตรคู่ครัวด้วยนะฮะ
สุดยอดมาก อันนี้มีข้าวกั้นจีนอ๋อ
คนล้างก็โมโหละ
อันนี้อีกหนึ่ง
ขนมจีนหมู ครับ ขนมจีนหมูครับ
ขนมจีนเนื้อ ของไม่ง่าย ชิม
จะถ้วยหน่อยค่ะ
หมูเป็นชิ้นๆเลย เนี่ยเอ็นเนี่ยเอ็น เห็นไหม เดี๋ยวชิมก่อนบีบมะนาว โอ้ โอ้
โอ้มะนาวโป่ง
นี่ หอมพริกน้ำเงี้ยวมากเลยนะฮะ
เกาเหลาน้ำเงี้ยวเกาเหลาน้ำใสลูกชิ้น
โอ้เกาเหลาน้ำใสมาแล้วฮะนี่ชิมหมูก่อน นี่คือน้ำเงี้ยวหมูนะฮะ
ขอถ้วยหน่อยค่ะ
หมูเป็นชิ้นๆเลย นี่ โอ้อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดเลยนะ ไม่ได้เป็นรส กลางๆเท่าไหร่ รสชาติเข้มข้นชัดเจน ดูเหมือนจะใสๆนะ แต่คือเข้มข้นมาก เอารสชาติจะจัดกว่า รสชาติจะจัดกว่าร้านแรก มีความเผ็ดเลยแหละ คือไม่ต้องปรุงเผ็ดเพิ่มละ แต่ถ้าชอบเผ็ดมากๆก็ใส่ได้เลยแต่ว่า ผมว่าแค่นี้ก็พอดีละ เนาะ คำนี้เราก็ มันไม่สามารถที่จะเทียบได้ว่าร้านไหนอร่อยกว่าร้านไหน เพราะว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เนาะ เราก็จะบอกว่าร้านนั้นเราก็ชอบร้านนี้เราก็ชอบเพราะว่ามันคนละแบบกัน แต่เราชอบทั้งสองแบบนี่นะอันนี้คือพริก พริกขั่วที่เขาให้มา
หอมมาก
ในน้ำเงี้ยวเองก็มีกลิ่นไอ้พริกขั่วอย่างเงี้ยอยู่ด้วยโดยเฉพาะเนื้อหอมหอมกลิ่นพริกขั่วมากนี่ผักกาดดอง นี่คือเกาเหลาน้ำใสใสใส
อ่า
นี่นะฮะนอกจากเขาจะมีน้ำเงี้ยวแล้วเนาะ เขาก็มีเกาเหลา เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ว่าถ้าเราสั่งเป็นเส้นมาแล้วน่าจะกินไม่หมดแล้ว เพราะนั้นเราก็จะสั่งเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อสดเป็นชิ้นนะครับมันมีลูกชิ้นมีผัก ก็ชิวๆนะเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน โอ้โหร้ายมากน้ำซุป หวานเจี๊ยบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเลยนะใช้ได้เลยนะ
น่ากินมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีครับ กินได้เลยไม่แพ้น้ำเงี้ยว ก็กินน้ำเงี้ยวต่อ อันนี้ สั่งเป็น เกาเหลามาเกาเหลาเนื้อ ดู เนื้อเอ็นและ เนื้อน่องลายนะฮะ เขาบอกว่าให้เอามากินกับข้าวกันจีนตัวนี้ เนี่ยฮะเขาก็จะมีพริกแห้งมาให้ แตงกวาผักชีครบ อย่างที่มันควรจะเป็นชิมแบบ original กันก่อน สีค่อนข้างจะเข้มเนาะ แสดงว่าจะต้องแบบว่า เข้มข้นแน่นอน โอ้อันนี้อร่อย
ข้าวกันจีนร้านนี้กับร้านนั้นต่างกันยังไง
ร้านนี้กับร้านนั้นต่างกันยังไงหรอ
ร้านป้าสุ
ร้านแรกสีจะอ่อนๆหน่อย แต่กินเข้าไปแล้วรสชาติ มีรสชาติเข้มข้นเหมือนกันนะดูแบบ มันไม่มันมากร่วนๆร้านนี้ จะ มันจะเหนียวเหนียวหน่อย มันจะดูแบบ ข้นๆหน่อย แต่จริงๆแล้วอะ รสชาติใกล้เคียงกันเลย
ไม่ให้เลือกอะ
ให้เลือกเหรอ มันเลือกไม่ได้อะ <laughs> น่าอร่อยคนละแบบ
อืม
มาคือถ้าคนที่ตาม EP เนี้ย แล้วอยากกินแบบเป็นคอน้ำเงี้ยวจริงๆแล้วอยากชิมนะคือยังไงก็ต้องมาชิมให้ครบทุกร้านอะ
อืม
เข้ากันสุดๆอร่อยมาก อันนี้ที่รู้สึกได้ทันทีเลยนะว่าร้านเนี้ย รสจัดกว่า
อืม
ร้านนั้นก็จะเป็นรสกลางๆที่ก็กินได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็กินได้เรื่อยๆร้านนี้จะรสจัดเลยเข้มข้น หนักหน่วงร้านน้ำเงี้ยวหม้อดินป้าอีท
อืม
ซึ่งต้มในหม้อดินจริงๆ
ใช้หม้อมาแล้วกว่า600 บาท
นั่นแหละ Amazing มากเลย นี่ที่ขาดไปไม่ได้ แค่ปอง
ร้านไหนก็มีอันนี้
แค่ปองแค่พอง
อ่า
เรียกอะไรก็ได้แต่คนเหนือจะเรียกแค่ปองเพราะมันพอง
อ่ะฮะ
มันทำจาก
หนังควาย
ไม่หนังวัวก็หนังควายนี่แหละสักหนังเนี่ยแต่ไม่ใช่หนังหมูแน่นอน
หนังหมูจะเป็นแบบนี้
แล้วก็กินคู่กันเอาจุ่มลงไป อร่อยโคตรๆ เรารู้สึกว่านะ พอเรากินกับอันเนี้ย เราอยากให้ใส่พริกลงไปอีกหน่อยนึง
อืม
เราจะอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะสามารถเข้มข้นขึ้นกว่านี้ได้อีกไหมใส่พริกแล้ว ก็จะเป็นอีกกลิ่นนึง
อืม
มันคือความพิเศษของอาหารนะฮะ เมื่อเราใส่พริกไปแล้วนะฮะกลิ่นพริกก็จะเข้าไปผสมผสานกับน้ำเงี้ยวนะฮะ ทำให้มีกลิ่น อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบเดิมเป็นกลิ่นของพริกหอมๆเพิ่มเข้ามา ไม่เชื่อลองดู อยากรู้ต้องลอง
โอ้ no sound effect นะคะ
ไปกินกันเถอะ
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง โอเค
ไปกินกัน แต่ข้าวกันจีนเขาอร่อยนะ
ขอชอบมาหาว่า
มันเข้ากับเกาเหลามากเลยอ่ะ
กินหัว
มาดับความเผ็ด
เผ็ดจริงๆ
ว่ามันแบบรสชาติเนื้อ
ลิ้นเออวายแล้วมั้ง
พวกชิ้นอร่อยอ่ะ น้ำเงี้ยวเนื้อร้านนี้อร่อยมาก
ครับ
แล้วน้ำเงี้ยวเนื้อก็หากินยากด้วย
ครับ
บางร้านไม่ทำ
อืม
ทำไม
เพราะว่าเขาไม่ทำ
ใช่
ถ้าเขาทำก็แปลว่าเขาทำ
ใช่
แค่นั้นเอง
อืม
แต่งกดปุ๊บไปเปล่าเหรอ เร็วมาก
สั่งตอนหิว อืม
มีแสลง
อืม
ด่างมีที่ตอนแสลง ขนาดร้าน
น้ำเงี้ยวเนื้อสุดจริงๆหอมมาก
สวยเคยสอน
แล้วเขาก็มี
กี่บาท
เครื่องดื่มเย็นๆ
ราคาเพียง19 บาท
10 แก้วละ15 บาทโอเลี้ยงและชาเย็นดับกระหายคลายร้อน
ใช่ลดความเผ็ดเออ
แก้เผ็ด ดีจริงๆ
12 seconds later.
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเห็นไหม หมดแล้วถึงจะกินของหวานได้เดี๋ยว
ไปไหนจ๊ะ
หมานว่ะ
ไปเอาของหวานนะ เอาของหวานรวมมิตร1ถ้วย ใส่ เนี่ยใส่ทุกอย่างเลย เต็มถ้วย เต็มถ้วยครับ นี่นะฮะ ของหวาน ของหวาน มีแตงไทย มีสาคู มีวุ้นมีลูกชิดมีลอดช่องมีเฉาก๊วย แค่นี้แหละ แค่นี้เลย
15 บาท
โอ้โหหอมอร่อยหวานเจี๊ยบ ไม่ได้กินของหวานแบบนี้นานมากอะ เหมือนมันหากินยากเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อยมีนะ อร่อย หมด ต่อไปกัน
ไปไหนฮะ
ไป ร้านน้ำเงี้ยวอีกร้าน